สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าตังพระเครื่องนะครับ ก็ไม่ได้มาพบกับ เอฟ ซี นานแล้วนะครับ พอดีป๋าตังมีภารกิจนะครับที่จะสร้างกระท่อมนะครับ ไว้ในยามเกษียณนะครับ เป็นบ้านสวนนะครับ โคกหนองนาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาเลย ช่วงนี้นะครับ เราก็มาชมหลวงพ่อพัฒน์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ พระปิดตาจัมโบ้รุ่นสุดท้ายนะครับ เฮงทวีคูณนะครับกำลังดังเลย รุ่นเนี้ยเขาไปเล่นกระดานกันมา เบอร์ละพันนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่เป็นเนื้อ ตามนี่ก็เป็นเนื้อก้นครกนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังแกะมาแล้วก็จะมียัน นี่นะครับนะโมพุทธายะนะครับด้านบนเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ด้านล่างวัดห้วยด้วนนะครับ ทีนี้มันจะมีบล็อกทองคำนะครับ บล็อกทองคำนี่ข้างล่างนี่ครับ ใต้เข่าไม่ชัดนะครับ จะมีขีดสามขีดนะครับ ใต้เข่านะครับ ตรงนี้นะครับ มีขีดสามขีดนะครับส่องกล้องดูนะครับ มวลสารตึมเลยนะครับ ส่วนถ้าไม่ใช่บล็อกทองคำจะไม่มีนะครับผมได้ยินมาแบบนี้นะครับ ก็มีหลายเนื้อนะครับ ไปลุ้นกับเขามา นี่เป็นเนื้อผงธูปนะครับ ตะกรุดเงินนะครับสวยนะครับ คมชัดนิ้วเรียวนะครับ ใต้เข่านี่ก็จะมีขีดสามขีด ก็จะเป็นบล็อกทองคำนะครับ ส่วนที่ไม่มีก็ไม่ใช่นะครับ นี่ก็ องค์นี้จะแตกมากับ นี่เลยนะครับมาเปิดมาเจอก็แตกเลย นะครับเข่าแตกแตกตรงตะกรุดนะครับเป็นตะกรุดเงินนะครับ องค์ต่อไป นี่ครับก็ เป็นเนื้อใบลานนะครับ องค์นี้ผมแอบส่องดูแล้วเป็น บล็อกทองคำนะครับ ตะกรุดเงินเนื้อใบลานนะครับตอนนี้แรงมาก นะครับ แล้วก็มี เนื้อขาว เนื้อขาวนี่เป็นเนื้ออะไรผมไม่ทราบนะครับแต่มีมวลสาร เยอะนะครับ พระรุ่นนี้เป็น ปิดตาจัมโบ้เหมือนหลวงปู่โต๊ะนะครับ ก็จะมีมวลสาร จาก ปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะนะครับมาตำนะครับเพิ่มเข้าไปใน มวลสารของ จัมโบ้เฮงทวีคูณชุดนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกเนื้อหนึ่งนะครับ เนื้อว่านหรือเปล่าครับอย่างนี้ สามกษัตริย์นะครับ ได้ยินว่าทางผู้จัดว่า เป็น ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ออกเหลืองๆนะครับตรงนี้ สามกษัตริย์ก็จะมีนี่อีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้จะมีขีดเป็นบล็อกทองคำนะครับ สำหรับเฮงทวีคูณนะครับ ก็ มีมาให้ชม ประมาณนี้นะครับ แรงแล้วนะครับ สนใจก็ทักลองมาคุยกันดู นะครับ ทักมาคุยกันดูนะครับ อันนี้เป็นอีก อันนี้เป็นลูกอมนะครับ เป็นลูกอมหลวง หลวงพ่อพัฒน์นะครับ เป็นลูกอมเรืองแสงนะครับร้อยปีนะครับ เจ้าคุณพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ ป๋าตังก็มีอยู่ประมาณเจ็ดแปดลูกนะครับ แบบนี้นะครับถ้า ส่องไฟแล้วปิดไฟมืดแล้วจะเรืองแสงนะครับ มีตอกโค้ดมีอะไรด้วยนะครับ สนใจก็ทักมานะครับ ลูกอมนี่ก็ไม่ได้แพงมากเลยนะครับ ร้อยเก้าเก้านะครับรวมส่งนะครับมาเลยนะครับเนี่ยเป็นของขวัญปีใหม่ให้ใครก็ได้นะครับ สวย ตอนเรืองแสงนะครับ มีกล่องสวยงามด้วยนะครับกล่องกำมะหยี่นะครับ ตะกรุดเงินเนื้อใบลานนะครับตรงนี้บล็อกทองคำสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ กด ซับสไครบ์ ให้ป๋าตังพระเครื่องด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดในคลิปต่อไป สวัสดีครับ